ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร e นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดดวงโฮล่าปานยิมม้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวาญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้และรวมไปถึงจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทําให้คนหนึ่งนั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้สบายใจดีครับถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสาหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ไดีเกิดขึ้นและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เพราะแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้คุณสองนั้นเหนื่อยใจง,งนุนงดใจไม่ได้หลังใจขอให้คุณสองมีสติเยอะๆนะครับเคี่ับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือดําใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดําใส่น้าหอมออร่ามตราใส่แหวนนิ้วนางนิ้วกล้อยนําเกลือนพก้าว,วางบนโต๊ะทางานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเบท้าทิ้งออกนอกอรูวบา้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ ครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและมีโอกาสจะได้โชคลาภของกวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ถ้าเกิดคุณสามมองข้ามผ่านเรื่องที่กงังวลหรือจิตใจที่หนุนหนิดได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสําหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้และจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบอีกด้วยขอให้คุณสี่ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ขอให้มีสต,ติตั้งรับนะครับเคล็ดลับครับคุณสี่ ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือนโปกา้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าถึงออกนอกโรบาทจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณหจะมีบริวารคนรักหุนสว่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้คุณห้านั้นสบายอกสบายใจมีเสียงหัวเราะอ,อารมณ์ดีบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหรับผิดชอบจะรับเรื่องผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณหเลยละครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุนส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหกทำให้คุณหกหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งเซงและจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหกรับผิดชอบขอให้คุณหกระมัดระวังดีๆด้วยนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักอาจจะไม่ลงตัวบ้างในวันนี้ขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณหก ใส่เสื้อสีขาวใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออนออร่ามนตราใส่หวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพปก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ ันนี้คุณเจ็ดจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนําเสียงหัวเราะมาให้กับคุณเจ็ดอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึง่งสําหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณแปดจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณแปดทำให้คุณแปดเครียดงดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้มีสติเยอะๆนะครับแค่้รับครับคุณแปดใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมอระมณาใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าวจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าแต่ก็จะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าเลยล่ะครับ วันนี้คุณสูตรจะวุ่นวายมากๆกับคนรับข้างคนรับตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คนสูย์นั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจงหงีดใจและไม่ได้ดังใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณสูย์ใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมออร่ามตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ